สวัสดีนะครับผม ครับบ้านองุ่นสวรรยา มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวัน ที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ วันนี้บ้านองุ่นสวรรยาจะมาบอกสูตรนะครับบอกสูตรบอกวิธีการใส่ปุ๋ยองุ่นนะครับ องุ่น องุ่นเด็กๆนะองุ่นตั้งแต่เริ่มปลูกนะเริ่มปลูกจนถึง ระยะการเปลี่ยนปุ๋ยนะฮะก็เอาพูดง่ายๆว่าเริ่มปลูกจนถึงสักหกเดือนนะฮะ หกเดือนนะครับผมองุ่นนะฮะการใส่ปุ๋ยองุ่นนะครับผม ดูนะครับผม มีคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะนะครับ ว่า ใส่ปุ๋ยอย่างไรแบบไหนนะฮะแล้วก็ ปลูกองุ่นแล้วมันไม่ออกลูกมันไม่ได้ลูกนะฮะ มันทำไมไม่มีลูกนะฮะก็ต้อง ต้องดูนะครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับอืมก็หลายๆอย่างก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมแต่ว่าวิธีการใส่ปุ๋ยนะองุ่นเริ่มต้นนะเริ่มปลูกนะฮะเราจะปลูกใน ในบ่อซีเมนต์ก็ได้ฮะเออในบ่อซีเมนต์ขนาดบ่อก็ว่ากันไปนะอืม ปลูกต้นองุ่น ลงปลูกต้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะฮะ ก็ไปมันจะแทงยอดออก ปุ๋ยเราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะฮะอืมปุ๋ย สูตรสูตรปุ๋ยนะฮะ อ่า นะครับดูนะครับ นี่นะฮะ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมอ่าเริ่มต้นนะฮะอายุอายุองุ่นก็อายุเอ่อ อายุหนึ่งวันต้นไปนะหนึ่งวัน หลังจากที่เราหลังจากที่เราปลูกนะฮะหรือ หรือถ้าไม่มีนะฮะถ้าไม่มีแต่ว่าผมว่าก็มีนะฮะผมว่าก็มีหรือปุ๋ยสูตร สูตรสิบห้านะฮะ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า พูดง่ายๆว่าปุ๋ยสูตรเต็มนะฮะพูดง่ายๆว่าปุ๋ยสูตรเต็มนะครับผม อืม พูดง่ายๆก็คืออ่าเป็นปุ๋ยสูตรเต็มสองตัวนี้เท่านั้นนะครับผมองุ่นตั้งแต่เริ่มต้นปลูกวันแรกเลยนะฮะแล้วก็ใส่อันนี้สมมุติว่าเป็นวงบ่อนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นวงบ่อหรือว่าเป็นโคนต้นไม่มีวงบ่อก็แล้วแต่นะฮะก็แล้วแต่เรานะครับเราใส่อันนี้ปลูกปลูกกลางวงบ่อใช่ไหมฮะปลูกองุ่นกลางวงบ่อเราได้เบี้ยองุ่นไปแล้ว เราไปปลูกเราต้องโรยปุ๋ยก็ ริมริมวงบ่อเลยฮะเนี่ย ต้นน้อยให้น้อยนะครับผมต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็ให้ปริมาณเพิ่มขึ้นนะฮะต้นอันนี้สักสักหนึ่งช้อนก็พอหนึ่งช้อนแจง นะครับพอครับเนี่ย เนี่ย โรยให้รอบนะฮะโรยให้รอบอืม เจ็ดวันครั้งหนึ่งหรือสิบวันครั้งหนึ่งก็ได้เดือนสามครั้งนะฮะเดือนสามครั้งเดี๋ยวเขาจะโตไปเองนะฮะเพื่ออะไรรู้ไหมก็เพื่อว่า องุ่นนี่รากเขาจะเดิน รากเขาจะเดินไปกิน นะฮะถ้ารากเดินดีไหมดีครับผมเพราะว่า ถ้ารากเขาเดินไปกินปุ๋ยมันก็ดีเพราะมันจะสร้างพัฒนาการให้รากเขาเดินเขาแข็งแรงนะยิ่งรากไปไกลเท่าไหร่ต้นไม้ก็จะโตขึ้นเท่านั้นนะฮะนี่นี่แหละฉะนั้นแล้วองุ่นเริ่มแรกหนึ่งวันแรกเอ่อเริ่มแต่หนึ่งวันไปจนถึง หกเดือนเลย นะฮะหกเดือนแต่เราต้องดูสภาพต้นด้วยนะฮะดูสภาพต้นว่าต้นใหญ่แข็งแรงขนาดไหนนะอืมเอาใส่ตัวนี้ไปเลยก่อนจะเป็นเปลี่ยนปุ๋ยนะก่อนจะเปลี่ยนปุ๋ยอันนี้แหละนะครับผมฉะนั้นแล้วองุ่นเริ่มแรกเลยสองตัวเท่านี้ฮะมีสองมีสองสูตรคือยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดกับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะฮะเป็นปุ๋ยสูตรเต็มเท่านั้นนะครับผม นี่องุ่นเริ่มแต่วันแรกไปถึงหกเดือนนะหนึ่งวัน ถึงหกเดือน นะครับผม ต้นใหญ่ ให้ปริมาณเพิ่มต้นเล็กก็เอาเริ่มที่ผมบอกแต่ว่าให้ให้เอาเอา ตามขอบนะตามขอบวงบ่อหรือว่าตามคนไม่ใช่คนต้นนะอ่าถ้าเรา เราให้ให้ ให้เพิ่มเพิ่มเป็นขยายวงนี่ขยายวงกว้างออกมานะวงกว้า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 งออกมาวงกลมกว้างออกมาอย่างนี้นะอ่าให้ไปให้ไหมให้ไปแบบนี้นะครับผม นี่คือปุ๋ยเริ่มแรกขององุ่นนะฮะปุ๋ยเริ่มแรกขององุ่นนะครับนี่ใส่ตัวนี้เท่านั้นเองนะฮะไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะไม่ต้องไปใส่ตัวอื่นนะฮะไม่ต้องไปใส่อะไรหรอกมีแค่นี้เอง นะฮะเราจะให้ปุ๋ยมีสองตัวแค่นี้จำไว้จำไว้จำไว้สิบยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับสิบห้าสิบห้าสิบห้าแค่นั้นเองนะครับผม จนถึงหกเดือน นะฮะ พอองุ่นถึงหกเดือนโอเคมาดูองุ่นถึงหกเดือนเราทำแบบไหน อันนี้สมมติว่า ต้นองุ่น อืมนี่ต้นขึ้นไปใช่ไหม นี่ ต้นขึ้นไปนะ อันนี้เราจะทำกิ่งนะอันนี้ผมจะวาดรูปให้ดูนะฮะอ่า จะออกซ้ายขวาก็ได้ฮะอืมก็วาดไปนี่ไปแบบนี้ อันนี้ต้นไปแบบนี้นะเราจะปล่อยไปแบบนี้นะอืมปล่อยไปแบบนี้ ดูนะฮะ แล้วมันจะแตกกิ่งออกอ่าสมมติว่าอันนี้เป็นกิ่งนะฮะนี่เป็นกิ่ง อันนี้ก็เป็นกิ่ง อันนี้ก็กิ่ง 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 อันนี้ก็กิ่งนะอันนี้ก็กิ่ง อันนี้ก็เหมือนกันฮะเขาเรียกว่าก้างปลานะอืมพูดง่ายว่าเอาเป็นก้างปลานะ ผมจะยกตัวอย่างว่าเป็นกิ่งก้างปลานะฮะ นี่ อย่างนี้ใช่ไหม ดูนะฮะดูดูดูนะครับผม พอเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเอาง่ายๆเลย ลักษณะการเลี้ยงต้นเลี้ยงต้นขึ้นมาเลี้ยงต้นขึ้นมาเลี้ยงต้นขึ้นมามาถึงประมาณสักมันก็จะถึงค้างสมมติว่าค้างอยู่ตรงนี้เราเด็ดยอดปุ๊บเลยเด็ดยอดปุ๊บมันจะแตกออกสองข้างใช่ไหม ซ้ายขวา อ่า อาร์มนะครับผม อันนี้เคน นะฮะ อ่าผมจะเรียกว่าผมจะไม่เรียกอาร์มเรียกเคนผมจะเป็นกิ่งก้างปลาพูดง่ายๆว่าอันนี้ผมจะเรียกเป็นก้างปลานะอันนี้จะเป็นกิ่งใหญ่กิ่งสายเลือดกิ่งกิ่งเมนอืมนี่ตัวนี้ พอมา พอมันกิ่งกิ่งก้างปลาออกสักข้างละสมมติออกเป็นสายขวานะออกข้างละเอาสัก แปดกิ่ง มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือจะไม่ตรงกันแบบนี้ก็ได้นะแปดกิ่งเด็ดยอดเลยครับเด็ดยอดตรงนี้เลยปุ๊บเลย เด็ดยอดตัวใหญ่เลยตัวเมนใหญ่เลย เพื่ออะไรรู้ไหมฮะก็เพื่อว่าให้อาหารเขามาเลี้ยงกิ่งนี่ เขาเรียกว่ากิ่งเคนกิ่งก้างปลาเลี้ยงพวกนี้ให้มันเติบโตให้มันใหญ่นะ ให้มันใหญ่ นะครับผมนี่มาเลี้ยงพวกนี้นะครับผม มาเลี้ยงพวกนี้มาเลี้ยงพวกนี้นะให้มันใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้แหละที่เราจะเอาผลผลิตนะฮะอืมนี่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 แรกๆใหม่ๆเลยเอาแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องเอาไปเยอะไม่ต้องไปเยอะเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะไปของมันเองนะมันก็จะค่อยจะปล่อยปล่อยไปของมันเองเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ให้อาหารส่วนส่วนปุ๋ยนะครับก็เป็นขี้วัวนะอันนี้ลืมบอกนะอันอันที่แรกก็ลืมบอกก็ขี้วัวนะขี้วัวใส่เท่าไหร่ก็ไม่เค็มนะนะครับผมมันชอบขี้วัวอันนี้ก็ใส่ขี้วัวโรยไปขี้วัวใส่ไปเลยครับใส่ตามโคนต้นเลยแล้วก็ปุ๋ยเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็น อ่าดูนะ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 องุ่นตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นอะไรเป็น สิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วก็ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดสองตัวแค่นี้ นะครับใส่สองตัวแค่นี้นะฮะแล้วก็ขี้วัว มีเท่านี้เองนะฮะ ขี้วัวจะใส่ตลอดนะฮะแต่ว่าปุ๋ยมีเท่านี้เองอันนี้หกเดือนถึง จนกิ่งพวกนี้แก่แก่เข้าสีอะไรเข้าสีน้ำตาล นี่กิ่งพวกนี้ อ่าจนกิ่งพวกนี้แก่เข้าสีน้ำตาลไม่ต้องเอาเยอะนะฮะไม่ต้องเอาเยอะ เอาไว้แค่ ข้างละ ข้างละ แปดข้างละสี่คู่ก็พอนะสี่คู่ก็พอ หรือว่าข้างละหกคู่ก็พอนะแล้วแต่นะแล้วแต่นี่ แค่นี้จนเขาเข้าสีน้ำตาลเข้มๆหมดนะนะมีแค่นี้นี่ต่อต้นนะฮะนี่ต่อต้นนะครับผม เอาแค่นั้นพอนะฮะไม่ต้องเอาไปเอาเยอะนะฮะถ้าเอาเยอะไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยไปเอานะเราเราค่อยเก่งจนเข้าสีน้ำตาลคือเขาเข้าสีน้ำตาลเข้ม จนเขาเข้าสีน้ำตาลเข้มนะฮะอืมมันจะกี่เดือนก็แล้วแต่ก็ประมาณสักเดือนที่แปดเดือนที่เก้าก็แล้วแต่ประมาณนี้ มันจะเข้มมันจะแก่เต็มที่ แล้วจากนั้นปุ๊บเราก็ อ่าเอาเป็นเดือนที่เก้า เดือนที่เก้า ปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ทางดินนะ เดือนที่เก้าขึ้นไปนะหลังจากที่กิ่งเขาเข้าสีน้ำตาลแล้วนะ ก็ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ทางดินทางใบใส่ สี่ยี่สี่ยี่สี่เปิดตาดอก ทางใบนะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยทางใบทางดินต้องชุ่มนะ เราใส่วันเดียวกันพร้อมกันเลยสี่ครั้งห้าครั้งก็ได้ นะสี่ถึงห้าครั้งนะครั้งละ เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งก็คือเดือนหนึ่งสี่ครั้งถึงห้าครั้งนะ เดือนหนึ่ง สี่ครั้งถึงห้าครั้งนะ แปดยี่สี่ยี่สี่ทางดินทางใบใส่สี่ยี่สี่ยี่สี่เปิดตาดอกนะ ใส่ปุ๊บ งดน้ำสิบห้าวัน พลนิ่งออกลูกได้กินลูกลูกดกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับสวัสดีครับ